สวัสดีค่ะ กลับมาที่นี่อีกแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือด่านช่องเม็กค่ะ และก็รอบนี้นะคะ เราก็จะข้ามไปที่หนองหลวงอีกเช่นเคยนะคะ ทริปนี้จะเป็นทริปโบลาเวนค่ะ แตกต่างจากรอบก่อนยังไงนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราไม่ได้ลงไปที่น้ำตกตาดขะมึดเนาะแต่รอบนี้เราจะลงไปที่นั่นค่ะ ก็จริงๆก็คล้ายๆเดิมแหละ แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศดูแล้วแล้วเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
พี่โกม
พี่โฟม อันนี้บ้านเราเรียกจิกุ่ง หอยอะอย่างนะ หอยอะอย่างนะ
หอยหอมจ้ะหอยหอม
หอยหอม
จ้าจ้า
แสดงอาบน้ำทุกวัน
อันนี้เฮ็ดโคนเฮ็ดหยางจ้า
อ๋อนี่เห็ดโคน
เฮ็ดโคน
เข้าใจ
หลังจากข้ามแดนอะไรมาเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่บ้านหนองหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บก็แพ็คของค่ะ ส่วนไหนให้ลูกหาบแบกก็ส่งไว้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนใครจะแบกเองอันนั้นก็แล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนค่ะ อ่า เปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โบลาเวนแบบเริ่มจากหมู่บ้านเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงหนองหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกำลังเตรียมข้าวของนะคะ ส่วนนั้นนะคะจะไม่ยอมผิดพลาดค่ะ ถ้ามีลูกหาบนะคะ เราก็ควรต้องจัดนะคะ อันนี้ก็เป็นเป้ที่เราจะใช้เดินขึ้นไปที่โบลาเวนในวันนี้ค่ะ
ไหวเหรอหนักเปล่า
โอ้ยคนหนักเลยอะพี่ทำไงดีอะโอเค เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเราจะออกเริ่มเดินน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ
รอบนี้นัดจะออกเดินตั้งแต่หมู่บ้านมาเลยค่ะ ทางราบสบายๆระยะทาง ห้า กิโลค่ะ
นี่หมากเล็บแมว อันนั้นหมากตีนช้าง เออ หมากตีน หมากตีนช้างนี่หมากเล็บแมว รสชาติเหมือนชมพู่
จากนั้นก็เดินผ่านสวนกาแฟแบบนี้ค่ะ
อากาศดีอย่างไม่น่าเชื่อ นี่เป็นพวงเลยอ่ะ อันนี้พวงอะไรอะจ๊ะ
หมากไข่ปูเขาเรียก
หมากไข่ปู
ได้หมากไข่ปู
อันนี้กินได้ไหม
ไม่ได้
เหมือนจะเป็นแค่พลุธรรมดาเหมือนป่าพลุอ่ะ แล้วก็พี่ก็ไต่รากไม้เอาอะค่ะ แต่รอบนี้มีน้ำ เพราะฉะนั้นจุดที่ถ่ายรูปน้ำเยอะชัวร์ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู
รอบก่อนที่มาทางเดินไม่ได้มีน้ำนะคะ แต่รอบนี้บอกเลยว่าน้ำตลอดทางเลยค่ะ จุดนี้ถ้าสักเดือนมิถุนายนสามารถนั่งถ่ายรูปได้เลยนะคะ แต่รอบนี้ถ้านั่งแล้วก็เปียกแน่นอนจ้ะ ใครเห็นทางเดินหน้าตาลักษณะนี้แปลว่าเรากำลังจะถึงทางขึ้นจุดสุดท้ายก่อนจะขึ้นไปที่แคมป์ด่านใหญ่ค่ะ
ก็นั่นก็คือเนินสุดท้ายที่จะเข้าสู่ด่านใหญ่นั่นเองค่ะ
ดอกข้าวก่ำยังหลงเหลือให้ถ่ายบ้างนะคะ คนละเรื่องกับตอนนัดมารอบที่แล้วเลยเห็นไหมคะ ถ้าถามว่าจุดไหนยากที่สุดของการเดินจากหมู่บ้านเข้าสู่แคมป์ด่านใหญ่ก็คือเนินสุดท้ายก่อนที่จะเข้าแคมป์นี้นะคะ เป็นทางดันยอดค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากแล้วนะคะ แต่แค่ พอหอบค่ะ นัทยังคงยืนยันนะคะว่าทางเดินจากหมู่บ้านขึ้นมาด่านใหญ่นั้นง่ายมากๆและใครก็เดินได้ค่ะ ไม่ต้องฟิตมากก็ได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นทางราบเท่านั้นเอง แต่ความยากของทริปนี้แตกต่างจากทริปที่แล้วเพราะเราจะพาลงน้ำตกค่ะ
ขอ ต้อนรับสู่ลานสนภูสอยดาว
ที่มีแต่เรา
นี่คือลานสนภูสอย
แสดงว่าคนอื่นเขายังไม่ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มีแต่ มีแต่ไก่
ทางทางข้างไหนอะพี่เราได้ไป
เราจองตรงไหนไว้นี่
เนี่ยกำลังรอพี่เนี่ย
เดี๋ยว กำลังจะไปเลาะ
รอพี่อยู่เนี่ยทีนี้
โอเคได้ห้ากิโลค่ะ กับ อ่าประมาณสองชั่วโมงได้นะคะ ดอกไม้ไปหมดแล้วอ่ะ
ดอกไม้หายหมด
นี่เหมือนทางรถเลยอ่ะ
การเที่ยวที่โบลาเวนมารอบเดียวไม่จบนะคะ เหตุผลที่นัดกลับมาสองรอบก็เพราะว่าถ้าอยากมาชมดอกไม้ หมดสิทธิ์ลงน้ำตกค่ะ เพราะว่าน้ำตกจะน้อย แต่ถ้าอยากมาน้ำตกดอกไม้ก็หายไปแบบนี้แหละค่ะ โรยไปหมดแล้วค่ะ ช่วงดอกไม้ที่สวยที่สุดคือปลายมิถุนายนค่ะ แต่ถ้าจะลงน้ำตกรอน้ำเยอะๆก็ช่วงสิงหาคมนี้แหละค่ะ
ใช่
อันนี้ของเราเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ของเรา อันนี้คือที่นอนนะคะ
ที่นอนรนหาที่
อ้าว ที่นอนของสามสาวค่ะ
ประตูก็ปิดไม่ได้
นี่ไง อ่าโอเคไหม
อืม
โอเค แคปกลางอยู่ตรงนู้น ตรงนั้นเป็น เป็นดง แต่ตรงนั้นดีนะ ก็รวมๆกันโอเคเลย
เนี่ยข้างหลัง
โอ้ยตกใจนึกว่าหาไม่เจอแล้ว
พี่พี่พี่นอนพี่นอนเต็นท์พี่
แสดงว่าของเราอยู่ตรงนู้นถูกไหม
อะไร
แคมป์กลางเราอ่ะที่เอสนั่งอยู่นู่น
แล้วทีแรกตอน
หลังจากเซตแคมป์เสร็จเรียบร้อย เตรียมไปดูวิวกันที่จุดชมวิวกันดีกว่าค่ะ วิวตรงจุดนี้นะคะ จะสามารถมองเห็นน้ำตกตาดขะมึดแล้วก็ตาดตะเก็ดได้ค่ะ
สาวสนม มาเรามาตามหาน้ำตกกันว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่า จุดนี้เห็นน้ำตกไหมจ๊ะ อ๋อหมอกต้องรอหมอกไปก่อนเนาะ
ตรงจุดชมวิวนี้ถ้าฟ้าเปิดเราจะสามารถมองเห็นน้ำตกได้อยู่สามน้ำตกด้วยกันนะคะ ก็คือน้ำตกตาดขะมึด ตาดสการะ แล้วก็ตาดตะเก็ดค่ะ
คงใหญ่มากอ่ะ ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใหญ่
ตัดขมึดกับตัดอันนี้กับตัดตะเก็ดอะไรใหญ่กว่าคะ
ตาตะเกตครับ
โอเคชัดเจน
ใช่ครับนานใช้เวลานาน
ชมวิวกันพอหอมปากหอมคอเราไปช่วยกันเตรียมอาหารเย็นดีกว่าค่ะ
กินไหมคะ
อะไรอ่ะ
จิโป่งค่ะ
พี่นัทก็เดินแพ้ผม
เออจริง
ขิงอะไรไง
งงเลยอ่ะ มาโคตรไวเลยงงเลย มันชอบวิ่ง
ป่าใต้พี่ก็เดินแพ้ผม
นี่
ขิงจัด
เป็นไง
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 ไอ้เหี้ยโคตรขิงนึกว่ากินขิงมา
อย่าให้เอสมันได้วิ่ง
รสดีรสดีไก่ มะกรูดใบมะกรูดอยู่ทาง
เนี่ยใบมะกรูดนะ
โยโยโย
มันนัวตรงนี้
พอแล้วพอแล้ว
เอากี่ใบ
มะกรูด
มะกรูดไม่เกี่ยวเลยพี่
เฮ้ยก็เขียวเหมือนกันน่ะ
ไม่ไม่คนละเขียวเลย
โอเค อีกไหม จะได้หอมอีกนิดนึง
นี่ไงได้ไหม
อ่ามาค่ะ ใส่แฮชแท็กด้วย
ตื่นมากับเช้าวันที่สองที่อากาศสดใสมากๆเลยนะคะ วันนี้หลังจากทานอาหารเช้ากันแล้ว เราจะต้องเก็บของพร้อมกับลงไปที่น้ำตกตาดขะมึดของจริงอ่ะวันนี้แหละค่ะ
นะครับเอาไว้เอาไว้ตาดเสือ
โอเค
แล้วจะมีลูกลูกทิป
อ่ะฮะ
staff เราอะดูแล แล้วเราก็เดินลงไปตาดขะมึด ตัวเปล่านะครับ ครับ เอาออกเอาเดินจากที่นี้ไปให้หมดเลย แล้วก็หลังจากทานเล่นน้ำตกทานข้าวเที่ยงที่ตาดขะมึด
อ๋อ
แล้วก็เดินมาตาดเสือ นะครับ มาถึงตาดเสือก็เอากระเป๋าเราเดิน กลับบ้าน
ต้องกลับเส้นนี้ป่ะครับ
ไม่คนละเส้นกันครับ
อ๋อคนละเส้น
อ๋ออีกคนละเส้นเนาะเอานึกว่าเส้นเดียว
คนละเส้นกันครับ ทุกอย่างต้องเก็บเก็บไปให้หมดเลย
ได
เอาเอาไปไว้น้ำตกตาดเสือทีเดียว
้ค่ะ
แล้วก็จบตาดขะมึดก็มาตาดเสือเหมือนเดิมแล้วก็กระเป๋าขึ้นไปบ้านหนองหลวงเลย
โอเค
รับทราบจ้าขอบคุณ
นะครับ
ต้องโหนสลิงอีกไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ไปไหนต่อ
ลงเรากำลังจะเดินลงไปที่น้ำตกตาดขะมึดค่ะ เป็นน้ำตกขนาดยักษ์อีกที่หนึ่งของที่ปากเซนี่แหละค่ะเฮ้ยไม่ใช่เซ ต้องบอกว่าที่ลาวใต้ค่ะ
ใช้เวลา
น่าจะเดิน เดาเอาว่าสองชั่วโมง ลองดูสภาพนิดนึงว่าเดี๋ยวมันจะพังมากขนาดไหนนะคะ เพราะเขาบอกว่าชันแล้วก็ลื่นเอาเรื่องนะคะ คนแบบเดินช้าๆจะใช้สามค่ะ เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ เอาเป็นว่าสองละกันค่ะ
อากาศวันนี้โอเค
อากาศดีมาก เพราะใครคะ เพราะดิฉันค่ะ ถ้าอากาศแย่เพราะใครคะ อ๋อ เพราะคนนี้ค่ะ
<laughs>
ได้ได้ ตอนนี้เรากำลังเดินไปสู่ ตาดเสือนะคะ เพื่อที่จะทิ้งสัมภาระค่ะ ดูความชื้นของต้นไม้นะคะ เสือพงบอกว่าที่นี่มันชื้นมากๆนะคะ ต้นไม้ใส่เสื้อ แล้วก็ดูทางค่ะ <laughs>
ทางช่วง หนึ่ง กิโลเมตรยังเป็นทางราบเดินไม่ยากมากนักแต่รกกว่าทางที่มาเยอะเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะประมาณ โลหนึ่ง สามสิบสองนาที เราก็มาถึง ตาดเสือค่ะ
พอมาถึงตาดเสือทุกคนจะต้องทิ้งสัมภาระไว้ที่นี่แล้วลงน้ำตกไปตัวเปล่านะคะ น้ำตกที่เราจะไปคือตาดขมึดค่ะ เหตุผลที่ต้องทิ้งเป้ไว้ที่นี่ก็เพราะว่าเราต้องอาศัย skill ในการปีนป่ายแล้วล่ะค่ะ ได้ใช้ทั้งสองมือสองเท้ากันเลยทีเดียวเพราะว่าทิ้งดิ่งค่ะ หนึ่งกิโลเมตรเลย
หนึ่งสอง เปิดหมวกยิ้มเน้มพี่
ใช่ ตอนนี้เราเดินมาประมาณสองกิโลแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีแบบเหมือน tree house นะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ด้านล่างเหมือนมีแบบมีบ้านคนเลยอะ ทางเดินจะเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะคะ น่าจะเป็นหนึ่งกิโลสุดท้ายอะ ว้ายลื่น วอร์มระวังนะ ฮะ <laughs> พี่ว่าเก็บดีกว่า มันลื่นจริง
ไม่ถึงแล้วอ่ะ
น่าจะนะ ทำไมถึงไวอะถึงก่อนเวลาอีก
นาฬิกาเท่าไหร่แล้ว
สองเอง
สองโล
โอ้
ก็พอดีไง
แต่เขาบอกสามอะตอนแรกอะ
สอง
ใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง
ขึ้นประมาณสามชั่วโมง
โอเค งั้นแสดงว่าถึงแล้ว ตอนนี้เราเดินทางมาถึงน้ำตกตาดขมึดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงอีกสามสิบห้านาทีค่ะระยะทางสองกิโลเป๊ะเลยนะคะ เราเดินไปดูน้ำตกกันเลยค่ะ
อันนี้ตาดเสือ
น่า ตาดขมึด ตาดเสือกับตาดขมึดมาบรรจบกัน
น้ำตกตาดขมึดเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึกแถวบริเวณนี้ละค่ะ แล้วก็จุดที่เราจะไปชมนี้จะเป็นจุดที่ตาดเสือกับตาดขมึดมาบรรจบกันค่ะ
โอ้โห โอเคคืน
พี่ช้าพี่ไม่ยอมวิ่งมา
เอ๊ะนี่เราเข้าใกล้ที่สุดได้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวไป
จะพาไป
เข้าไปไปอยู่ตรงน้ำตกนู่นเลย
โอเคได้ค่ะ
อันนี้เราผมถ่ายตรงนี้
ได้ค่ะ ยังไม่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าใกล้น้ำตกเข้าไปอีกค่ะ โดยเราจะเดินไปทางนู้นนะคะ แล้วก็จะไป ให้น้ำตกตกใส่เราเลยค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
จุดนี้กล้องใหญ่เก็บเลยนะคะ โกโปรกับมือถือบางเครื่องเท่านั้นที่รอดค่ะ แต่ก็ต้องระวังละอองน้ำนะคะ ที่เห็นด้านขวานั้นตาดเสือ ส่วนด้านซ้ายตาดขะมึดค่ะ
จบแล้วค่ะ กับทริปนะคะที่ตาดขะมึดนะคะ ดูสภาพค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราเรียกได้ว่าเราใช้เวลาเดินทางมาแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีนะคะ จากแคมป์ด่านใหญ่เนาะลงมาถึงน้ำตกตาดขะมึดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ คิดว่าตอนนี้มันเพิ่งสิบโมงนะคะ ยังไม่หิวอะไรกันเลยอาจจะต้องเดินเดินขึ้นกันแล้วนะคะ เดินขึ้นน่าจะใช้ระยะเวลาที่มากกว่าเนาะเนื่องจากว่าเราลงมาเนี่ยเรียกได้ว่า ทิ้งดิ่งเลยนะ
ทางลงว่ายากแล้วทางขึ้นดูดพลังมากๆเลยค่ะ หนึ่งกิโลเมตรดันขึ้นอย่างเดียวกลับมาจุดที่เราทิ้งเป้ไว้ ก็คือจุดของน้ำตกตาดเสือนั่นเองนะคะ จากนั้นเก็บของทุกอย่าง ข้ามตาดเสือเข้าไปตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนี้น่าหวาดเสียวเอาเรื่องเลยนะคะ ก็เพราะว่าตรงนี้ถ้าไหลลงไปเนี่ยหน้าผาเลยนะคะ
อันนี้คือทางออกนะคะ ของวันนี้ค่ะ คนละเส้นกับเมื่อวานนะคะแต่จะไปออกบรรจบกับ จุดเมื่อวานแหละ เดี๋ยวไปดูว่ามันบรรจบกันตรงไหนนะคะ ดูความเขียวสิคะ ทางลงน้ำตกคือแบบว่า ดีเนาะ
สู้ชีวิตหนักมาก คนนึงอะ
อันนี้ใช่ที่ออกมาเมื่อวานไหมจ๊ะ คนละทางเลยใช่ไหม
แยกลูก
แยกเหรอ ยังไม่ชนทางแยกอีกเหรอ ประมาณหนึ่งโลครึ่งค่ะ รู้แล้วค่ะว่ามันมาโผล่ตรงไหนมันมาโผล่ประตูบลาเวนที่นัทเคยบอกไว้นะคะตรงนี้ถ้าจากตรงนี้น่าจะ ไม่ถึงกิโลแล้วนะคะเราจะถึงทางออกค่ะ โอเค แต่จากทางออกต้องเดินเข้าหมู่บ้านอีกสองกิโลนะคะ ชีวิตยังไม่ง่ายค่ะ ไปจ้า อีกนิดเดียวจะถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ ถึงหมู่บ้านแล้วจ้า ใช้เวลานะคะระยะทางคือ สี่จุดเจ็ดห้า ขากลับเนาะรวมๆลงน้ำตกนะคะเอ้ยไม่รวมลงน้ำตกรวมเฉพาะขาขึ้นจากน้ำตกมานะคะ สี่จุดเจ็ดห้า ค่ะ แล้วก็ ใช้เวลาไปทั้งหมดสองชั่วโมงนะคะกับอีกแปดนาทีเห็นไหมเอ่ย ไปค่ะเดี๋ยวได้เวลานะคะขอตัวไปอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ทานข้าวเย็นนี้เจอกันที่หมูกระทะค่ะ
เฝอที่บ้านหนองหลวงมีอยู่สองร้านอร่อยทั้งสองร้านเลยค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นเฝอที่อร่อยที่สุดที่นัทเคยกินมาเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ ส่วนหมูกระทะหนึ่งเดียวที่บ้านหนองหลวง อร่อยมากเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญจานเนี้ยแค่ร้อยกว่าบาทค่ะ ความแตกต่างของน้ำจิ้มที่บ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะคะ อารมณ์จะเหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเลยค่ะ อร่อยไปอีกแบบ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริป สาม วัน สอง คืนที่โบลาเวนและน้ำตกตาดขะมึดค่ะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาเที่ยวกันนะคะ เดินทางง่ายมากๆค่ะ